สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีธนูค่ะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นั่นเองนะคะ หากอยากได้เป็นพลังงานโดยตรง แอดไลน์ดีที่จันแพททิ้งไว้ตรง description นะคะ เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวค่ะ ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณ ก็จะมีความแม่นยำมากกว่านะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ และแถมเรื่องของการงานการเงินให้ด้วยนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีธนูนะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่ค่ะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Chariot ค่ะ Queen of Cups Two of Swords Five of Pentacles Devil และ Knight of Cups ค่ะ พลังงานของคุณอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ไม่ได้จัดว่าดีมาก แต่ก็มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้ใคร่ครวญเยอะเหมือนกัน ในด้านของหน้าที่การงานบ่งชี้ถึงลักษณะงานที่อาจจะต้องอาศัยระยะเวลายาวนาน ในการที่จะจบงานแต่ละตัวไปนะคะ ผู้ใหญ่เพศหญิงผิวสองสีค่อนไปทางขาวให้ประโยชน์ที่ดีในแง่ของการงาน หรือการติดต่ออะไรเกี่ยวกับการประสานงานด้านของหน้าที่การงานนั่นเองนะคะ จริงๆงานคุณค่อนข้างมีความมั่นคงนะ แต่คุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางบ่อยหน่อยนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่โฟกัสเฝ้าที่ใดที่หนึ่งเป็นระยะเวลานาน มีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางอยู่เรื่อยนะคะ ส่งผลทำให้การเงินของคุณนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหา คุณอาจจะมีความคิดหรือมี เรื่องอะไรที่จะต้องตัดสินใจ เกี่ยวกับการเงินนะคะ ให้ระมัดระวังการลงทุนด้วย อย่าเพิ่งรีบใจร้อนลงทุนอะไรก้อนใหญ่นะ เพราะว่าเงินจะจมทุนนะคะ แล้วบางทีอาจจะต้องไปขอหยิบยืมคนอื่นมา หมุนนู่นโปะนี่เข้าไปพันละวัน เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นดินพอกหางหมูเข้าได้นะคะ ส่วนในเรื่องราวของความรักค่ะ บางทีนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนรักเนี่ยมักจะทำอะไรตามอำเภอใจ หรือตัวคุณเองก็เหมือนกันนะคะ บางทีคิดอยากจะทำอะไรก็ทำโดยที่ไม่ปรึกษาหารือกับคนรักคู่ครองเลย เพราะฉะนั้นหัดต้องหันหน้ามาปรึกษาหารือซึ่งกันและกันบ้างนะคะ ในช่วงเดือนนี้บางทีมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณ นึกคิดอยากจะทำอะไรตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะคะโดยไม่ได้มีการปรึกษาหารือกันมาก่อนแล้วก็ส่งผลทำให้คนรักคู่ครองคุณน้อยอกน้อยใจไปได้บ้างนะคะมาดูพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีธนูกันดีกว่าค่ะว่าพลังงานของเขาในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Hermit ค่ะ Three of Cups King of Swords Princess of Pentacles Nine of Wands และสุดท้ายนะคะเป็น Five of Wands ค่ะนะคะพลังงานของคนรักคู่ครองก็รู้สึกเหมือนกับในด้านของความรักมีในเรื่องของความอึดอัดใจมีการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ต้องพยายามสะกดกั้นอารมณ์นะคะทั้งของตัวของชาวราศีธนูเองแล้วก็ทั้งของคนรักคู่ครองด้วยมีแนวโน้มที่จะมีปัญหากันหรือทะเลาะเบาะแว้งด้วยความคิดเห็นบางอย่างทัศนคติบางอย่างที่ไม่ลงรอยกันก็ได้นะคะ ในเรื่องราวของการงานนะคะของคนรักคู่ครองชาวราศีธนูถ้าเกิดงานอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของครูบาอาจารย์งานสอนนะคะถือว่าส่งผลดีมีความก้าวหน้าหรือถ้าเกิดคุณทำงานอะไรที่เกี่ยวพันกับคนต่างชาตินะคะการงานมีความมั่นคงด้วยดีคุณจะมีในเรื่องของบริวารมาช่วยเหลือเกื้อกูลในแง่ของการงานทำให้มีความสุขในด้านของการงานมากขึ้นและมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองส่วนในด้านของการเงินอาจจะมีเรื่องใช้จ่ายเงินนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ภายในครอบครัวก็ได้หรือเกี่ยวกับเรื่องของบริวารที่จะต้องรับภาระต้องรับผิดชอบนะคะแต่เงินออกไปก็จะมีใหม่เข้ามาอยู่ตลอดเวลายังไม่น่าหนักใจสักเท่าไหร่นะคะคนรักคู่ครองชาวราศีธนู แต่เรื่องของการเอ่อความรักค่ะส่งผลในแง่ของสภาวะอารมณ์นะคะเหวี่ยงง่ายวีนง่าย คนรักพูดอะไรนิดหน่อยทางคนรักคู่ครองชาวราศีธนูก็รู้สึกขึ้นของขึ้นง่ายอารมณ์ก็ค่อนข้างที่จะสวิงนิดนึงนะอ่ะมาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Queen of Swords ขึ้นค่ะนะคะ Five of Wands ค่ะ Two of Pentacles Seven of Pentacles Queen of Cups และ Ace of Coins นะคะชาวราศีธนูระวังค่ะการทะเลาะเบาะแว้งกับคุณกับคนรักเนี่ยโดยมากมักจะมีชนวนเหตุมาจากเรื่องของการเงินการใช้จ่ายเงินการหมุนเงินอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนต้องต้องระมัดระวังสภาวะอารมณ์นิดหนึ่งนะคะอย่าเอาเรื่องเงินมาเป็นเหตุเพราะว่ามันดูจากตรงนี้มันเป็นชนวนอยู่แล้วนะคะอย่าพยายามให้ชนวนเหตุนี้ทำให้เรื่องมันบานปลายเพราะเดี๋ยวหลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปในด้านของการเงินของคุณเนี่ยจะคล่องตัวขึ้นจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นและคนรักชาวราศีธนูเนี่ยก็จะเป็นคนที่ ผลักดันทำให้การเงินคุณมั่นคงขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นอดทนรอนะคะ อย่าพยายามมีเรื่องมีราวกับคนรักคู่ครองนะ ชาวราศีธนูนะ <coughs> เพราะว่าตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไป <coughs> สภาวะการเงินของชาวราศีธนูและคนรักคู่ครองก็จะมั่นคงขึ้นตามลำดับเลยทีเดียวนะ งานก็จะเข้ามากขึ้นนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเอ็นดูด้วย อ่ะ มาดูซิ ไพ่สัตว์คู่บุญนะคะ ไพ่ Oracle ตอบว่าอะไรอีก ไพ่ทางที่ดี ไพ่ถูกใจ ไพ่ปรับตัวเก่งค่ะ ไพ่ธาตุทองสมบูรณ์ค่ะ และสุดท้าย โอ้โห ไพ่ดีหมดเลยค่ะ ไพ่เป็นเงินเป็นทอง อืม ไพ่ Oracle ออกมาดีหมดเลยนะนะคะ สัตว์คู่บุญก็ถือว่าเป็นความเป็นมงคลค่ะ มีทางที่ดีเข้ามานะคะ เอ่อ ความดี ความถูกอกถูกใจ การปรับตัวเก่งนะคะ เงินทองสมบูรณ์ และตามมาด้วยเป็นเงินเป็นทอง เพราะฉะนั้นอะไรที่ติดขัดเป็นปัญหาจะเป็นในช่วงต้น แต่หลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปทุกอย่างเป็นเงินเป็นทอง คล่องตัวมากยิ่งขึ้น เจอหนทางที่ดี ทำให้อะไรอะไรก็ถูกใจไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีลาภเข้ามา อย่างเช่นรับสัตว์เลี้ยงเข้ามา ก็ถือว่าสัตว์นั้นนำโชคเข้ามาให้ หรือเจอสัตว์หลงทางที่ไหน แล้วคุณทำบุญให้อาหารนะคะ เออ สัตว์ตัวนั้นล่ะค่ะจะนำโชคมาให้กับคุณนะคะ ไพ่บ่งชี้ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็พยายามไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ เพราะว่าท่านจะนำพาทางที่ดีที่ถูกใจเข้ามาให้คุณ แต่ขอให้คุณต้องปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ ทุกอย่างจะเข้ามาแบบไม่ได้คาดคิด และเป็นเงินเป็นทอง ทำให้เงินทองสมบูรณ์พูนสุขขึ้นด้วย ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปค่ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ มาถึงสถานะของคนคบกันคุยกันชาวราศีธนูแล้วนะคะ พลังงานของคุณในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันค่ะ Ace of Wands ค่ะ Five of Cups Strength King of Pentacles Nine of Cups และ The Fool ค่ะ สถานะการคบกันคุยกัน คุณอาจจะยังไม่ได้ให้ อ่า ไม่ได้ให้โฟกัส หรือไม่ได้ให้สำคัญ เรื่องเป็นเรื่องราวสำคัญกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุย คุณยังมีอิสระต่อกันอยู่นะคะ ในการคบกันคุยกันนะคะ ณ ขณะนี้ชาวราศีธนูนะคะ บางทีแล้วเนี่ย คุณอาจจะเอาใจไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากิน การหาเงินหาทองเพียงอย่างเดียว ในด้านของหน้าที่การงานของคุณคุณชาวราศีธนูในสถานะนี้ มีเกณฑ์ที่จะต้องริเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วอาจจะไม่ค่อยที่จะคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปสักเท่าไหร่นะคะ ได้บ้างแต่ก็ไม่ได้ได้อย่างเต็มที่ตามอย่างที่คุณคาดหวัง แต่สภาวะการเงินของคุณนะคะ บ่งชี้ถึงการเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงค่ะ ยิ่งคุณทำงานมากขึ้น กระแสการเงินของคุณก็จะยิ่งมากขึ้นไปตามอัตราการทำงานของคุณนั่นแหละ แต่ในช่วงเดือนนี้บ่งชี้ถึงโชคลาภไม่ค่อยที่จะสดใสสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสี่ยงโชคเยอะนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ เอาเก็บเงินไว้ เอาเงินไปกินไปเที่ยว ไปท่องเที่ยวดีกว่า เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำอะไรที่ ให้อิสระตัวเองนะคะ ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ หรือหากิจกรรมอะไรบางอย่างทำนะคะ อาจจะไปต่างจังหวัด จังหวัดใกล้เคียงก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็ส่งผลทำให้คุณมีความสุขไม่น้อย แต่ว่าพลังงานของคุณเนี่ย ในด้านของคนที่คบกันคุยกันเนี่ย คุณก็ยังไม่ได้โฟกัสถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์มากเท่าไหร่ค่ะนะคะ เหมือนคุณให้อิสระ ต่อกัน เจอกันก็คบกันก็คุยกัน แต่ก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องมากำหนดหรือกะเกณฑ์อนาคตที่มีให้แก่กันและกันนะคะอ่ะมาดูซิว่าพลังงานของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ไพ่เจสค่ะ โอ้โห ไพ่แรงออกมาทั้งสองใบเลย Hierophant Death Devil Hierophant Nine of Cups ค่ะ Seven of Pentacles และสุดท้ายเป็น King of Swords นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ หรืออีกในหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าเป็นม่ายมาก่อนก็ได้ เขาคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือ อายุเยอะแล้วก็เป็นได้นะคะ ตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงานชอบที่อยู่คนเดียว เหมือนต่างคนก็ต่างเป็นกระจกเป็นเงาให้กับกันและกัน ตัวชาวราศีธนูเองก็ไม่อยากที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักมาก ถ้าคุณคบกับคนลักษณะแบบนี้เขาก็ไม่ได้โฟกัสกับเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหน นานๆทีก็จะทักมาทีก็จะคุยทีเพื่อให้อยู่ในความสัมพันธ์ แต่ก็จะไม่ได้ลงลึกเข้าไปอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือมีที่ว่างหรือมีช่องว่างไว้ระหว่างกันและกันนั่นเองอ่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ สี่ดาบเกิดขึ้น Page of Wands ค่ะ Six of Cups Page of Cups Knight of Wands และสุดท้ายเป็น The Empress ค่ะ ขอให้คุณไม่ต้องคาดหวังกับคนที่คบกันคุยกันค่ะ ถ้าเกิดช่วงไหนนิ่งเงียบหายไปนะคะ ก็ปล่อยเขาไปค่ะ เพราะสุดท้ายเขาจะวนกลับมา หรือไม่ก็แอบสืบแอบส่องดูคุณตามสื่อโซเชียล แล้วสุดท้ายก็จะวนกลับมา ยิ่งคุณให้อิสระเท่าไหร่ เขาจะยิ่งไม่ไปไหน เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูในสถานะโสดนะ เพราะฉะนั้นคุณ เอ่อ สถานะการคบกันคุยกัน คนคุยนะคะ ยิ่งคุณให้อิสระคนคุยมากเท่าไหร่ เขาจะยิ่งมีความรู้สึกสบายใจมากเท่านั้น แล้วก็จะไม่ไปจากคุณ ถึงจะเงียบหายไป ก็จะวนกลับมาใหม่ เพราะว่าคุณไม่ได้บังคับ คุณไม่ได้ควบคุมและคอนโทรลเขา มันทำให้เขามีอิสระเต็มที่ในการที่จะคบหากับคุณนั่นเอง เห็นไหม ไพ่อิสระเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ปล่อยของค่ะ ทางผีผ่าน อืม ธาตุน้ำสมบูรณ์ เทวดาประจำตัว และไพ่สะพานบุญนะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าคบกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ให้อิสระแก่กันนะคะ อยากทำอะไรก็ปล่อยไป ไอ้การที่ปล่อยไปนั่นแหละ มันเป็นการดึงสายสัมพันธ์ดึงเข้ามา โดยที่คุณไม่รู้ไม่เห็นนะคะ ไพ่ออราเคิลบ่งชี้ถึงความดีคือพระธาตุน้ำสมบูรณ์และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาความเป็นสะพานบุญต่อกัน เพราะฉะนั้นแล้วคบคนเช่นไหน กลับไปดูที่ตัวคุณ เมื่อคุณเป็นคนเช่นไหน คนที่คุณคบก็จะเป็นคนเช่นเดียวกับคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นปล่อยปล่อยไปสุดท้ายเขาก็จะวนกลับมาหาคุณอยู่เรื่อยๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ชาวราศีธนูในสถานะคนคบกันคุยกัน ยังไม่สามารถที่จะคาดหวังถึงอนาคตได้นะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ ให้ใช้เทคนิคนี้ก็คือยิ่งปล่อยเท่าไหร่ มันก็จะคล้ายๆบูมแมลงวนกลับมาหาคุณเท่านั้น สายสัมพันธ์ก็จะไม่ไปไหน มันจะค่อยๆมั่นคงขึ้นมั่นคงขึ้นทีละนิด เพราะฉะนั้นอย่าควบคุมและอย่าคอนโทรล ให้อิสระต่อกันเต็มที่ แล้วสุดท้ายรักนี้ก็จะวนกลับเข้ามาสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้ ถ้าเขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่ไม่ใช่คนควบคุมและคอนโทรลคนอื่นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ มาถึงสถานะของคนโสดค่ะ คนโสดชาวราศีธนู พลังงานของคุณเป็นไพ่เก้าถ้วย The Magician Ace of Wands ค่ะ Queen of Swords Ten of Wands ค่ะ สุดท้ายเป็น Two of Cups ค่ะ โอ้ มาเอาใบสุดท้ายเลยนะคะ เรื่องราวของคุณชาวราศีธนูในสถานะนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นในแง่ของการงาน รวมไปถึงในด้านของการเงินด้วย คิดริเริ่มอะไรไว้ ทุกอย่างมันจะค่อยค่อยๆเติบโตไปทีละนิดทีละนิด ทำให้การเงินที่ดีตอบแทนกลับมานั่นเองนะคะ คุณจะมีความสุขในการทำงานมากขึ้น มีเกณฑ์ในเรื่องของการริเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น และมีงานพิเศษเข้ามาอย่างน้อย สองถึงสี่ อย่างนะคะ ที่จะมีเข้ามาในช่วงเดือนมกราคม บ่งชี้ถึงสภาวะการงานที่หนักหน่วงเอาเรื่องเลยทีเดียว แต่ยิ่งทำงานมากมันยิ่งทำให้คุณได้เจอเจอผู้คน มากขึ้น แล้วหนึ่งในผู้คนที่คุณไปเจอเจอเนี่ย คุณอาจจะไปปิ๊งรัก หรือทำให้คุณรู้สึกดี มีความรู้สึกว่าถูกชะตากับใครบางคนด้วยก็เป็นได้ค่ะ มาดูซิว่ามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกดีได้ขนาดนี้นะคะ ไพ่ The Moon ค่ะ Four of Pentacles Seven of Cups King of Cups Ace of Wands และสุดท้ายเป็น Page of Wands ค่ะนะคะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนสองลักษณะก็ได้นะคะ ก็คือมีทั้งความเป็นเด็กในตัวและมีความเป็นผู้ใหญ่ อาจจะเป็นลักษณะของร่างกายเป็นผู้ใหญ่แต่จิตใจเป็นเด็กๆก็ได้ มีความกระตือรือร้น มีความตื่นเต้น มีความ กระตุ้นตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ในด้านของการงานบ่งชี้ถึงความรับผิดชอบที่ค่อนข้างเยอะนะคะ หรือไม่อาจจะทำงานอะไรที่เป็นธุรกิจเทาๆก็เป็นได้นะคะ ส่วนด้านการเงินมันบ่งชี้ว่าเขาคนนี้มีการเงินเข้ามาจากหลากหลายทางค่ะ แล้วมันเป็นการเงินที่เขาเรียกว่าเขาใช้จ่ายได้อย่างมีความสุขแฮปปี้นะคะ มีแนวโน้มที่เขาจะไปลงทุนหรือไปเปิดตัวธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย ส่วนในด้านของความรักแล้วเนี่ยนะคะ ก็เป็นคนที่เรียกได้ว่า มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างหนึ่ง เวลาที่อยู่ใกล้ใครก็จะทำให้คนอื่นๆเนี่ยหัวใจหวั่นไหวได้ไม่ยากด้วยความมีเสน่ห์ของเขานั่นแหละ ก็คือจะดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่แต่จิตใจยังค่อนข้างที่จะกลายเป็นเด็ก ชอบอะไรที่มันแบบว่าตื่นเต้นท้าทายไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ มันก็เลยทำให้ดึงใจชาวราศีธนูได้ไม่ยากค่ะ อ่ะ มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ Page of Cups ค่ะ Nine of Cups The Empress ค่ะ Strength Hierophant และสุดท้ายเป็น King of Cups ค่ะนะคะ ความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่จะพัฒนานะคะ มีความสุข มีความใกล้ชิดกัน อาจจะใกล้ชิดกันจากเรื่องของการงานก็ได้นะคะ ซึ่ง แนวโน้มค่อนข้างดีทีเดียว เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูก็สามารถที่จะเปิดใจได้นะ ตัวคุณเองก็รู้สึก อินกับคนคนนี้ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว คุณอาจจะรู้สึกดีกับเขาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองก็จะค่อยๆรู้สึกดีตามมาทีหลังนะคะ พลังงานมันเป็นลักษณะแบบนี้ หรือบางทีพลังงานอาจจะสลับขั้วกันก็ได้นะคะอ่ะมาดูว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรอีกนะคะ ไพ่บอกเรื่องของ สมาธิอืม นะคะ ให้ทาน รอคอย ใช้ความคิด สิริมงคล และสุดท้ายเป็นไพ่โชคดีค่ะนะคะ อ่า ความรักที่คุณรอคอยนะคะ บางทีคุณอาจจะไปเพียรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้ว เพียรทำความดีก็แล้ว เอ๊ะ ยังไม่ได้สักทีในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนที่คุณเคยไปขอพรไว้ให้มาให้คุณนั่นเอง กลับมาให้ มากับความเป็นสิริมงคลนะคะ มากับความโชคดี ซึ่งคุณอาจจะใช้ความคิดว่า เอ๊ะ ใช่คนคนนี้หรือเปล่านะ ใช่คนที่คุณรอคอยหรือเปล่านะ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ ลองชักชวนกันไปทำบุญ ไปบริจาคทาน ไปเลี้ยงสัตว์ หรือว่าไปบริจาคทานให้กับ อ่า เด็กด้อยโอกาสนะคะ หรือพาไปกราบพระพิฆเนศก็ได้นะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้ความรู้สึกของคุณกับคนคนนี้พัฒนาไปในแนวทางที่เดียวกัน แล้วมันจะทำให้ความรักเติบโตไปได้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นโดยสรุปโดยรวมแล้วชาวราศีธนูนะคะ ในสถานะโสดนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจคุณหวั่นไหว แล้วทำให้หัวใจคุณสดชื่นนะคะ มีแนวโน้มที่จะขยับปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี ถ้าคุณใช้เวลาในการศึกษา เรียกได้ว่าคนคนนี้อาจจะใช่คนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปร้องขอท่านบันดาลมาให้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จันแพทจะนำมาอัปโหลดให้เป็นประจำ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย